สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะทำให้ต้องกลับมาตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เคยรู้มาเลย ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าหากมนุษย์ต่างดาวที่เราได้ยินเรื่องราวมาตลอดเนี่ย ไม่ได้มาจากดาวเคราะห์อันไกลโพ้น แต่เป็นตัวเราเองที่เดินทางย้อนเวลากลับมาจากอนาคตล่ะครับ
สวัสดีค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มาจากสารคดีที่สำรวจทฤษฎีนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ซึ่งมันน่าทึ่งตรงที่ไม่ได้พูดลอยๆ แต่พยายามเชื่อมโยงจุดที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลย ทั้งฟิสิกส์ยุคใหม่ของไอน์สไตน์ตำนานปรัมปราโบราณนับพันปี แล้วก็เอ่อบันทึกเหตุการณ์เผชิญหน้า ยู เอฟ โอ ที่โด่งดังต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันเป็นเรื่องเดียวเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนพล็อตหนังไซไฟฟอร์มยักษ์เลยนะครับเนี่ย เอาละครับ ภารกิจของเราในวันนี้คือการลองตามเส้นด้ายที่ว่านี้ไปดู ว่ามันจะพาเราไปเจอกับอะไร และผู้มาเยือนที่ว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับมนุษยชาติอย่างลึกซึ้ง เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริงหรือเปล่า มาเริ่มกันที่แนวคิดหลักก่อนเลย ที่บอกว่ามนุษย์ต่างดาว อาจจะเป็นมนุษย์ในอนาคตเอ่อจุดเริ่มต้นของไอเดียนี้มาจากไหนครับทำไมถึงคิดแบบนั้น
มันเริ่มมาจากข้อสังเกตง่าย ๆ ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือภาพจำของมนุษย์ต่างดาวที่คนส่วนใหญ่เล่าตรงกัน โดยเฉพาะพวกที่เรียกว่า Grey Greys นะคะ มักจะมีลักษณะคล้ายมนุษย์หรือ humanoid เสมอ คือมีหัวโต ตาโต แขนขายาว แต่ลำตัวเล็ก แหล่งข้อมูลเลยตั้งคำถามกลับไปว่า หรือที่จริงแล้ว พวกเขาไม่ได้คล้ายมนุษย์ แต่พวกเขาคือมนุษย์ในวิวัฒนาการขั้นต่อไป
อ๋อ หมายความว่ารูปร่างแบบนั้นคือภาพอนาคตของเผ่าพันธุ์เราเอง หัวที่ใหญ่ขึ้นเพราะใช้สมองมากขึ้น แต่ร่างกายเกือบลีบเล็กลง เพราะแทบต้องไม่ใช้แรงงานอีกต่อไป พึ่งพาแต่เทคโนโลยี อืม ฟังดูก็มีเหตุผลอยู่นะครับ
ใช่เลยค่ะ และทฤษฎีในแหล่งข้อมูลยังไปไกลกว่านั้นอีก โดยเสนอว่า การที่พวกเขาย้อนเวลากลับมาอาจไม่ใช่แค่การมาเที่ยวดูอดีต แต่กำลังทำภารกิจบางอย่างที่สำคัญต่อการอยู่รอดของสายพันธุ์ มีการสันนิษฐานว่าในอนาคตอันไกลโพ้น มนุษยชาติอาจเผชิญกับวิกฤตทางพันธุกรรมบางอย่าง จนทำให้ไม่สามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้อีก
โอ้โห กลายเป็นว่าพวกเขาต้องย้อนเวลากลับมาที่ต้นตอของสายพันธุกรรม ซึ่งก็คือตัวเราในยุคปัจจุบัน เพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างใน ดี เอ็น เอ ของบรรพบุรุษตัวเอง เรื่องมันซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่พอพูดถึงการเดินทางข้ามเวลาปุ๊บ กำแพงความเชื่อของหลายคนก็ตั้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในทางวิทยาศาสตร์เรื่องนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนกันครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะในทางทฤษฎีแล้วการเดินทางข้ามเวลาไม่ได้ถูกปิดประตูซะทีเดียว แหล่งข้อมูลอ้างอิงทฤษฎีของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไว้ สอง แนวทางหลักๆ เลย อย่างแรกคือการเดินทางไปอนาคต อันนี้ตามหลักฟิสิกส์แล้วเป็นไปได้จริงค่ะ
จริงเหรอครับ ทำยังไงครับ
ของไอน์สไตน์นะคะ ถ้าเราสามารถเดินทางด้วยความเร็ว
เข้าใกล้ความเร็วแสง
ใช่ค่ะ ความเร็วเข้าใกล้แสง เวลาของคนที่เดินทางจะเดินช้ากว่าเวลาของคนที่อยู่บนโลกมากๆ นักบินอวกาศที่เดินทางไปกลับด้วยยานความเร็วสูง อาจจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปแค่ปีเดียว แต่พอกลับมาบนโลก อาจพบว่าเวลาบนโลกผ่านไปแล้ว ห้าสิบ ปี นี่คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์
เข้าใจแล้วครับ ส่วนการเดินทางย้อนอดีตนี่สิครับที่เป็นปัญหาใหญ่
ใช่ค่ะ การย้อนอดีตนี่แหละที่ท้าทายกว่ามาก แต่ก็ยังมีประตูทางทฤษฎีที่เปิดไว้อยู่ นั่นก็คือรูหนอน wormholes หรือชื่อเต็มๆก็สะพานไอน์สไตน์โรเซน ลองนึกภาพว่าเอกภพของเราเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ การเดินทางจากจุด A ไป B คือการลากเส้นตรง แต่รูหนอนคือการพับกระดาษให้จุด A กับ B มาเจอกัน แล้วเจาะรูทะลุไปเลย มันคือทางลัดของปริภูมิเวลา ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วอาจใช้เดินทางย้อนอดีตได้ค่ะ
แต่ก็คงมีคำว่า แต่ตัวใหญ่ ๆ อยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ตัวใหญ่มากเลย <laughs> คือการจะสร้างหรือทำให้รูหนอนมันเสถียรพอให้ยานสักลำบินผ่านไปได้เนี่ย ตามข้อมูลเขาบอกว่ามันต้องใช้พลังงานในระดับที่เทียบเท่ากับมวลของดาวพฤหัสบดีทั้งดวง และที่สำคัญกว่านั้นคือ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสสารประหลาด exotic matter ซึ่งเป็นสสารทางทฤษฎีที่มีมวลติดลบ เพื่อค้ำยันไม่ให้ปากรูหนอนมันปิดตัวลงอะค่ะ
โห ฟังดูแล้วสเกลมันใหญ่มากจนแบบแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเรากำลังพูดถึงมนุษย์ในอนาคตอีกหลายพันปีข้างหน้าคำว่าเป็นไปไม่ได้ของเราในวันนี้ อาจจะเป็นแค่เรื่องธรรมดาสำหรับเทคโนโลยีของพวกเขาก็ได้
ประเด็นนั้นล่ะค่ะที่น่าคิด และสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แนวคิดเรื่องเวลาที่เดินไม่เท่ากัน หรือ time dilation เนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมีในยุคของไอน์สไตน์นะคะ แต่กลับปรากฏอยู่ในตำนานโบราณทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเก่าแก่กว่าทฤษฎีของเขานับพันปีเลย
แต่เรื่องเล่าพวกนี้เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่า มันไม่ใช่แค่นิทานเปรียบเทียบหรือเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อสอนใจคนในยุคนั้นเฉยๆ การจะบอกว่ามันคือบันทึกเรื่อง time dilation อาจจะเป็นการตีความที่เกินจริงไปหน่อยไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่าเราฟันธงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันน่าประหลาดตรงที่รูปแบบของเรื่องเล่ามันคล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อในหลายวัฒนธรรมที่อยู่ห่างไกลกัน อย่างในมหากาพย์มหาภารตะของอินเดีย มีเรื่องของกษัตริย์ไรวัตตะ ที่เดินทางไปสวรรค์เพื่อเข้าเฝ้าพระพรหมแค่ชั่วครู่ แต่พอกลับมายังโลกมนุษย์ ก็พบว่าเวลาได้ล่วงเลยไปหลายยุคสมัย เมืองของพระองค์ล่มสลายไปแล้ว
โอ้ คล้ายกับนิทานญี่ปุ่นเรื่องอุรัชิมะทาโร่เลย ที่เป็นชาวประมงไปเที่ยววังใต้ทะเลของเทพเจ้ามังกร
พออยากกลับบ้านขึ้นมาบนบก หมู่บ้านของเขาก็เปลี่ยนไปหมด เวลาบนโลกผ่านไปแล้วถึง สามร้อย ปี ไม่มีใครจำเขาได้อีกแล้ว แม้กระทั่งในคัมภีร์ฮีบรูก็มีเรื่องของชายหนุ่มชื่ออบิเมเลกที่เผลอหลับไปใต้ต้นมะเดื่อแป๊บเดียว แต่พอตื่นขึ้นมากลับพบว่าเวลาผ่านไปแล้ว หกสิบสอง ปี
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะครับ ความบังเอิญที่เรื่องราวจากคนละมุมโลก มีแก่นเรื่องเวลาที่หายไปเหมือนกันหมด มันทำให้เราต้องกลับมาถามว่า หรือมนุษย์เรามีความสามารถในการรับรู้เรื่องเวลาที่บิดเบี้ยวมาตลอด แต่เพิ่งจะมีภาษาทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ในยุคของไอน์สไตน์นี่เอง
ใช่เลยค่ะ และทฤษฎีนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องในอดีตนะคะ ในแหล่งข้อมูลยังเชื่อมโยงมาถึงเหตุการณ์เผชิญหน้า ยู เอฟ โอ ในยุคปัจจุบันด้วย เพื่อชี้ให้เห็นว่าปรากฏการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับเวลายังคงเกิดขึ้นอยู่
อย่างเช่น เหตุการณ์ไหนที่ชัดเจนบ้างครับ
ที่โด่งดังมากคือเหตุการณ์ที่ป่าเรนเดลแชมในอังกฤษ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้นทหารอากาศอเมริกันที่ประจำการอยู่แถวนั้นหลายนายเผชิญหน้ากับยานรูปสามเหลี่ยมลึกลับในระยะประชิดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ มีนายทหารคนหนึ่งเข้าไปแตะยานลำนั้น แล้วอ้างว่าได้รับรหัสไบนารีเข้ามาในหัวโดยตรงเลยเหรอครับ ฟังดูเหลือเชื่อไปหน่อยไหม มีรายละเอียดมากกว่านี้ไหมว่ารหัสนั้นมันคืออะไรกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้เลย มันดูเหมือนนิยายมาก แต่หลายปีต่อมาเมื่อมีการนำรหัสที่เขาจดจำได้มาถอดความ ข้อความที่ได้มันน่าขนลุกมากค่ะ มันแปลออกมาได้ว่า การสำรวจมนุษยชาติยังคงดำเนินต่อไปเพื่อความก้าวหน้าของดาวเคราะห์ ต้นกำเนิดปี แปดพันหนึ่งร้อย
ปี แปดพันหนึ่งร้อย นั่นมันอนาคตที่ไกลมากเลยนะ ข้อความนี้แหละที่ทำให้นายทหารคนนั้นปักใจเชื่อว่าผู้มาเยือนคือมนุษย์จากอนาคตที่ย้อนกลับมาเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่าง
ถูกต้องค่ะ และยังมีอีกเคสที่ชิลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ยิ่งแปลกใหญ่เลย สิบโทอาร์มันโด วาลเดสกำลังลาดตระเวนกับลูกน้อง แล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบลงมา เขาเดินเข้าไปในลำแสงนั้น แล้วก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาทุกคน
หายไปนานแค่ไหนครับ
จุดที่น่าขนลุกอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาหายไปแค่ประมาณ สิบห้า นาที แต่ตอนที่เขากลับออกมาจากลำแสงอีกครั้ง สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเขามีหนวดเครายาวเฟิ่ม เหมือนคนไม่ได้โกนหนวดมา ห้า วัน และที่พีคที่สุดคือ นาฬิกาข้อมือของเขา มันเดินล่วงหน้าไป ห้า วันพอดีเป๊ะ
นี่มันคือหลักฐานของเวลาที่หายไปซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ แล้วเรื่องเล่าจาก Area ห้าสิบเอ็ดล่ะครับ ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตชื่อ J-Rod นี่มันเป็นมายังไงครับ
เรื่องนี้มาจากคำให้การของอดีตวิศวกรที่อ้างว่าเคยทำงานใน Area ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เขาเล่าว่ารัฐบาลสหรัฐได้ให้ความช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายแมลงชื่อ J-Rod ที่รอดมาจากยานตกในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบสาม โดยเจรอสสื่อสารว่าตัวเองไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว แต่เป็นมนุษย์จากอนาคตอันไกลโพ้น ที่เผ่าพันธุ์ต้องอพยพหนีลงไปอาศัยอยู่ใต้ดินหลังจากเกิดหายนะครั้งใหญ่บนพื้นโลก จนวิวัฒนาการรูปร่างเปลี่ยนไป
เรื่องที่ว่ามนุษย์ต้องหนีลงไปอยู่ใต้ดินนี่มัน
ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เรื่องเล่าของเผ่าโฮปี ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองอเมริกัน มีมานานหลายร้อยปีแล้ว เป็นตำนานที่เล่าถึงการเอาชีวิตรอดจากโลกที่ สาม ที่ถูกทำลายล้าง โดยมีมนุษย์มด Ant People มาช่วยพาบรรพบุรุษของพวกเขาลงไปหลบภัยอยู่ใต้ดินจนกว่าพื้นโลกจะปลอดภัยอีกครั้ง มันไปพ้องกับคำให้การของวิศวกรยุคใหม่ที่บอกว่าเจรอสมาจากอนาคตที่มนุษย์ต้องอพยพลงใต้ดินเหมือนกัน ความบังเอิญที่น่าขนลุกแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักขึ้นมา
เรื่องราวของทหารที่เจอ ยู เอฟ โอ มันก็สุดขั้วแล้วนะครับ แต่ที่น่าแปลกคือทฤษฎีนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องลี้ลับ มันยังไปเชื่อมโยงกับอัจฉริยะในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างนิโคลาเทสลาด้วย เขาเข้ามาเกี่ยวได้ยังไงครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ในแวดวงนักทฤษฎีสมคบคิด เทสลาคือบุคคลสำคัญมากในเรื่องนี้ ด้วยเหตุผลหลายอย่างเลย อย่างแรกคือตัวเทสลาเอง เคยอ้างว่านวัตกรรมต่างๆ ของเขาเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการคำนวณทีละขั้น แต่ปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาเป็นภาพโฮโลแกรมที่สมบูรณ์แบบ เห็นทุกชิ้นส่วนทำงานได้เลย ราวกับว่าเขากำลังรับข้อมูลมาจากที่อื่น ไม่ใช่การคิดขึ้นมาเอง
โห อันนี้พีคมากเลยครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรื่องของเทสลามีมุมนี้ด้วย เหมือนกับว่าเขาไม่ได้คิดค้นแต่เป็นคนดาวน์โหลดเทคโนโลยีมาเลย แล้วเรื่องที่เขาอ้างว่าติดต่อกับนอกโลกได้ล่ะครับ
ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ตอนที่เขาไปตั้งห้องทดลองที่โคโลราโดสปริงส์ เขาอ้างว่าเครื่องรับสัญญาณขนาดยักษ์ของเขาสามารถจับสัญญาณที่เป็นจังหวะทางคณิตศาสตร์ได้ ซึ่งเขาเชื่อว่ามันไม่ได้มาจากบนโลก และอาจจะมาจากดาวอังคาร หรือที่ไหนสักแห่งในอวกาศ บวกกับเทคโนโลยีหลายอย่างที่เขากำลังพัฒนาอยู่ มันล้ำยุคเกินไปมากในตอนนั้น ทั้งยานบินต้านแรงโน้มถ่วง หรือระบบส่งพลังงานไร้สายที่ทุกวันนี้เราก็ยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบเลย
แล้วแนวคิดรังสีมรณะ หรือ Death Ray ของเขาล่ะครับ
บีมของอิสราเอล มันคือสิ่งเดียวกันเลย คำถามคือ เขาเห็นภาพเทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้มาก่อนได้อย่างไร ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามานี้ ทฤษฎีสุดขั้วในแหล่งข้อมูลจึงเสนอว่า เทสลาอาจไม่ได้เป็นแค่อัจฉริยะธรรมดา แต่อาจเป็นเหมือนอวตารหรือตัวกลางที่ถูกส่งข้อมูลมาให้โดย สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาว หรืออาจจะเป็นมนุษย์ในอนาคต เพื่อเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษยชาติ ให้ก้าวกระโดดไปในทิศทางที่ถูกต้อง
สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง จากการเจาะลึกในวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุด ไม่ใช่แค่ว่า ยู เอฟ โอ อาจเป็น Time Machine ครับ แต่คือการที่หลักฐานจากคนละโลก คนละยุคสมัย ทั้งฟิสิกส์เชิงทฤษฎี ตำนานโบราณคำให้การของทหารยุคใหม่ ไปจนถึงชีวิตของอัจฉริยะอย่างเทสลา กลับชี้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างน่าประหลาด
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้มันท้าทายมุมมองของเราที่มีต่อเวลาและตัวตนอย่างสิ้นเชิง มันเปลี่ยนคำถามคลาสสิกที่ว่าเราอยู่เดียวดายในจักรวาลหรือไม่ ไปเป็นคำถามที่ลึกซึ้งและน่าขนลุกกว่าเดิม คือ เราคือมนุษย์เวอร์ชั่นเดียวที่มีอยู่ในเส้นเวลาทั้งหมดหรือไม่
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดนะครับ แหล่งข้อมูลระบุตรงกันว่า ทั้งเจรอดและผู้มาเยือนที่ป่าเรนโดแชมป์อ้างว่าเดินทางย้อนเวลากลับมาเพื่อแก้ไขหายนะบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าผู้มาเยือนเหล่านั้นคือตัวเราในอนาคตจริง ๆ อะไรคือเหตุการณ์เลวร้ายที่ทำให้พวกเขาต้องยอมฝืนกฎแห่งเวลา เพื่อย้อนกลับมาแทรกแซงอดีต และการแทรกแซงนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรจากมุมมองของเราในปัจจุบัน